โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ผมมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆกับ ID นี้นะครับผม ปกติผมจะเปิดมาเลเวลเราก็จะแบบพูดแบบปกติใช่ไหมครับแต่คลิปนี้พิเศษแบบสุดๆเลยนะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่โคมหาตละโคติกานะครับ คือโอ้โหมันสุดยอดนะครับ ผมครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ฟาร์มได้บูปินเยอะขนาดนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ต่อให้ผมทำอีก 10 รอบ100 รอบ ผมไม่รู้จะทำได้แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ กับ 11 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอะไรที่เวอร์มากนะครับ ก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้จะมาฟาร์มในงบ 1,000 บาทอีกแล้วนะครับID นี้เป็น ID เริ่มต้นนะครับทุกคน เป็น ID แบบมือใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลเวลของในตัวแล้วก็คลังโต๊ะกันเนาะว่าจะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เลเวล10 นะครับ skill up ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเลเวลก็น่าจะเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เลเวล10ส่วนคลังเนาะเป็นเลเวล1ทั้งหมดเลยนะครับ ของในตัวมี snap hook 1อัน wolf pack 1อันนะครับ กระเป๋า 2 ชิ้น แล้วก็พวกชิลเล็กอะไรพวกนี้นะครับ ขออนุญาตย่อยเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ปืนมีประมาณนี้นะ ปืนไหนที่ไม่ใช้ผมก็ขออนุญาตย่อยทิ้งนะ โอเค ปืนมีประมาณนี้นะครับใช้เนาะ พวกยา พวกระเบิด พวกชิลอะไรพวกนี้นะครับ มีประมาณนี้ คีย์การ์ดไม่มีเลย แล้วก็ของจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โหลูกค้าเก็บทุกอย่างเลยนะ <laughs> โอเค บูปินไม่มี เดี๋ยวมาดูกันว่าบูปินได้ครับอะไรไปบ้างหรือยัง บูปินเหมือนจะยังไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นบูปินกันอีกทีนะครับ ว่าบูปินจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไก่เมื่อกี้ผมอัพเลเวล2ให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มพวกนี้ให้นะครับ ถ้าได้เจอนะ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ลุยครับ
Oh shit. I knocked him out.
Oh shit, oh fuck, oh yeah, oh. ผมขอพูดนิดนึงนะครับ step นี้คนดูอย่าไปหาทำตามนะครับ เป็น step ที่ผมมองตรงว่าจังไรมากนะครับ แบบพกไฟมาเยอะๆ แล้วก็มาปาเพื่อนตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแบบนิสัยไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นคนจีนนะครับ นั่นแหละ มันไม่น่ารักเลยนะครับ Knock two, knock two, knock two. Crack, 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 crack two, crack two. Yes. Let's go, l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 et's go. โอเคครับ ก็ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอ่ะคือ เป็นรหัสอะไรที่เวอร์วังอลังการแบบมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็เต็มที่กับทุกรหัส ผมถึงบอกว่าผมเต็มที่กับทุกรหัสนะครับ ก็แต่รหัสเนี้ย มันเวอร์ไปนะครับ ผมใช้คำว่ามันเวอร์ไปนะครับ มันดวงมันสุดๆเลยนะครับ ก็คือแบบ บูปินนะครับ ทุกคนพูดเลยเข้าเรื่องเลยนะครับบูปิน เนี่ยครับ 11 ชั่วโมงผมได้บูปินมาประมาณนี้ แล้วก็ได้จาก FC เนาะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นคนไทยนะครับ เขาปลอมเป็นคนเวียดนามเนาะแล้วก็ ทีเนี้ยเหมือนเล่นด้วยกันแล้วก็แบบเข้าขากันได้ดีต่างคนต่างแบบมีน้ำใจต่อกันอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเวลาเขายิงผมก็ไม่ได้ไปรู้ศพอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเจอแรกๆอ่ะคือเขาให้มา2บูปินนะครับ ให้เลยอ่ะให้ตั้งแต่ต้นเกมเลยอ่ะแบบเกิดปุ๊บเขาก็โยนบูปินให้เลย2อันทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยมาเฉลยกันตอนหลัง ถึงได้รู้นะครับว่าเขาเป็นคนไทยแล้วก็เขาเป็น FC เราด้วยเขาเพิ่งดูคลิปเราไปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณน้องชายคนนี้มากๆแล้วก็ยินดีกับ เจ้าของรหัสนี้ด้วยแล้วกันนะครับบูปิน <laughs> โอ้โหอัดคลิปไปด้วยแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับ11 ชั่วโมงเนาะได้มาทั้งหมด8 8 2 16 17 18 19 20 21 22 บูปินคนดูโอ้ ยัดเข้ถึงแม้บูปินบางชิ้นจะซ้ำกันนะครับแต่ก็เยอะอยู่ดีนะครับเยอะอยู่ดีมันเยอะแบบเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นบูปินที่ได้ทั้งหมดกับการเล่น11ชั่วโมงไม่ได้บูปิน เขาเรียกอะไรไม่ได้บูปินเกี่ยวกับ quest นะไม่เกี่ยวนะอันนี้คือบูปินที่หาได้จริงๆนะครับ หาได้ภายในเกมล้วนๆนะครับ โอ้มันเวอร์เกินไปนะกับ11ชั่วโมงผม เวอร์จัดเลย <laughs> เวอร์จัดเลยแล้วก็ลูกค้าท่านนี้เขาก็ไม่ได้แบบ request นะว่าเอ้ย พี่ น้องเน้นบูปินให้พี่หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่พูดอะไรแม้แต่อย่างเดียวนะครับ คือโอนเงินเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยผมฟรีสไตล์ไม่ได้บังคับไม่ได้แบบอะไรเลยคือเขาไม่ได้ตามอะไรเลยนะครับเขาก็ปล่อยผมตามสบายๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นเพราะแบบนี้ด้วยแหละผมก็เลยไม่กดดันนะครับพอไม่กดดันปุ๊บมันก็เลยแบบฟาร์มแบบเราไม่กดดันนะครับจริงๆผมพลาดเยอะนะ ID นี้ผมพลาดเยอะมากตายไม่ต่ำกว่า5รอบเนี่ยไม่ต่ำเลยนะครับ แต่ในการตายของผมก็นั่นแหละก็ฟื้นกลับมาได้แบบได้ blueprint แบบดวงโคตรดีนะครับ blueprint heavy gun part blueprint medium gun part blueprint light gun part เย็ดเคแม่งครบสีเลยนะครับ โอ้ ID นี่คือเล่นต่อยอดได้แบบสบายๆนะครับผม ไม่ต้องพูดอย่างอื่นแล้วมั้งแค่บูปินนี่ก็อลังการแล้ว โอเค เดี๋ยวมาโชว์อย่างอื่นกันบ้างดีกว่า จริง ๆ มันก็มีเซอร์ไพรส์อีกอย่างอีกหลายอย่างเลยแหละ มา เดี๋ยวมาดูอย่างแรกแล้วกันเนาะ รหัสนี้ตอนมาเริ่มต้นเลเวล10นะครับ ตอนนี้เลเวล29 อีกนิดเดียวเลเวล30 ผมตีเป็นเลเวล30 เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวจริงๆ ก็ขึ้นมากี่เลเวลเนี่ย20เลเวลเนาะ20เลเวลนะครับ แล้วก็ skill อัพให้ประมาณนี้แล้วที่สำคัญนะครับ ก็อัพประมาณนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของโต๊ะนะครับ โต๊ะก็ประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกัน ดวงดีเหมือนกันนะครับ ไล่ตั้งแต่แรกเนาะโต๊ะเลเวล3นะครับ โต๊ะระเบิด โต๊ะเกาะเลเวล2นะครับ ฟาร์มให้หมดแล้ว <laughs> เหลือแค่ตัวนี้นะครับ 2 อันแล้วก็อันนี้ขับได้ โต๊ะแฮสคีเนาะก็ยังขาดอยู่นะครับ ยังขาดอยู่ขาด Ripper นะครับ แต่ง่ายนะ อันนี้ฟาร์มง่ายนะครับ แล้วก็โต๊ะปืนเนาะโต๊ะปืนเนี่ย ขอโทษจริงๆนะครับ ID นี้ผมหาไม่เจอจริงๆ Sentinel คือหาไม่เจอเลย 11 ชั่วโมง ไม่เจอเลย แล้วก็เกียร์ไม่เจอเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าผมขอโทษจริงๆนะ อันนี้หาไม่เจอจริงๆนะครับ แล้วก็ Refiner นะครับเลเวล3เนาะตันแล้วนะครับ โต๊ะยาตันแล้วนะครับ อ่ะในส่วนของไก่ โอ้โห บอกเลย ID นี้โคตรตึง ไก่เลเวลตันครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมทำไก่เลเวลตันเลเวล5ครับ ตันเรียบร้อย โอ้โห โคตรตึงครับ 11 ชั่วโมง แต่ตึงมากนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของของนะ ของก็เกาะกระเป๋าจะประมาณนี้นะครับ กระเป๋าอ่ะ จริง ๆ มันสามารถ <laughs> คราฟได้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆที่กระเป๋ามันไม่ได้เยอะเหมือน ID อื่นนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะผมไปเน้นอย่างอื่นนะครับ ไปเน้นโต๊ะ เน้นการฟาร์มบอสซะมากกว่านะครับ เน้นเวลให้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ กระเป๋ามีประมาณนี้ไม่เยอะนะ ชิลมีพอเล่นครับ ก็ลงได้ก็ยาวๆนะ แต่ถ้าต่อยอดได้ก็ <laughs> น่าจะอยู่ได้นาน แล้วก็ปืน อันนี้ก็จะประมาณนี้ ก็ PVP เยอะนะ แล้วก็ตายบ่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกพลาดบ่อย แต่ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็อัพเลเวลให้ของแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ พันท้ายม่วง นี่นะครับ กิฟ3ที่จับม่วงนะครับ กิฟ3ประมาณนี้ นี่อันนี้แต่งตึงหน่อย <laughs> อันนี้ของแต่งตึงหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ของต่อยอดจะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นของแต่งปืนที่ยังไม่ได้ยัดเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูครับแม่งโคตรตึงจริงๆ คือ โชคดีมากอะ่ะ คือผม ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือ ID นี้มันโชคดีจริงๆอะผมเจอ Snap Hook โคตรเยอะนะครับ แล้วก็ที่แปะระเบิด 2 อัน อันนี้อันนึง แล้วก็วีต้านะครับ แล้วก็ Wolfpack นะครับ Wolfpack อะถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมจะไม่ค่อยใช้นะครับ ผมจะให้ลูกค้าเอาไปเล่นนะครับ ส่วนมากนะ ส่วนมากจะใช้แบบอนาวิดแล้วก็ยิงบอสเอาอะไรประมาณนี้นะครับ ระเบิดประมาณนี้ครับ แท็บ stun ยาใหญ่ ชิล ยาฉีด ยาอันเนี้ยผมฟาร์มมาให้แล้วนะ แล้วก็ผมเอาไปลงแตกเยอะนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับ แล้วก็ชิลประมาณนี้ ชิล craft ได้โคตรเยอะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าทำไมถึง craft ได้โคตรเยอะ อันนี้ย่อยเลย ไม่สำคัญ โอเค hatch key 2อัน แล้วก็ของบอสจะประมาณนี้นะ ของบอสประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกคนดูและลูกค้านะครับ อันของบอสอะถ้าว่า อย่างสมมุติมันใช้อยู่ 6 อัน หลังจาก 6 อันน่ะลูกค้าสามารถย่อยได้นะ มันจะได้ของดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัพปืนนะ ปืนพวกปืนสีฟ้า นะครับ ปืนสีฟ้า ปืน วินาทอนอะไรพวกเนี้ย คือย่อยตัวนี้นะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่ง craft แบบนี้นะครับ เนี่ยมันใช้ของเยอะนะครับ ทั้งสปริงแล้วก็ อันเนี้ยมันใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นย่อยเอาเลยนะครับ เพราะว่าต่อให้เยอะมากๆ มันก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี มันใช้แค่ 6 เนาะ แล้วก็ลูกค้าก็ย่อยได้เลย Bombardier Cell ก็พอมีนะครับ ก็ย่อยได้เหมือนกันนะ ก็ได้อันนี้เหมือนกัน ก็เอาเก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ เผื่อลูกค้าจะทำอย่างอื่นต่อนะครับ แล้วก็พอของประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ย่อยนะ ไอที่ทำชิวอ่ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ที่ทำชิวให้ดูคร่าวๆนะ แล้วก็ที่ทำเกาะ นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็อันนี้สามารถย่อยได้นะ มันจะทำเกาะตัวนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย อย่างที่ผมบอก <laughs> ที่ผมยังไม่ได้ craft shield อ่ะ ดูดิ ของรอ craft shield เยอะจัด อันนี้ชิวเพิ่มขึ้นละ กระเป๋าเพิ่มขึ้นละนะครับ ลูกค้าได้เล่นละ แล้วก็ ชิว โอ้ย craft ได้เยอะนะครับ ชิว craft ได้เยอะเลย โอเค ขออนุญาต craft ไว้นะ โอเค ลูกค้ามีของเล่นละ มียา มีชิล มียาวิ่งเร็วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กระเป๋าผมอัพตันแล้วนะครับ ตันแล้ว แล้วก็มีเงินเหลืออีก117,000นะครับ coin นะครับ เอาไว้เล่นแล้วก็ตรงนี้ผมไม่ได้กดนะ ลูกค้ามากดรับเอาเองนะครับ ได้มา745นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะก็ลูกค้ามากดรับเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รหัสนี้ก็ไว้ค่อยต่อยอดเนาะถ้าสมมุติแบบ อนาคตแบบ เข้ามาจ้างอีกรอบก็อาจจะเป็นเน้นปืนละทีนี้นะครับ เน้นปืนเน้นอะไรไปนะครับ เน้นปืนเน้นเกราะเน้นยาเน้นอะไรไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็โอ้ตึงอ่ะไอดีนี้โคตรตึงเลยโอ้โหแบบอยากถ่ายนานๆมากเลยมันตึงมากนะครับคนดู โอเคก็ถ้าใคร อยากจะติดต่อในเรื่องของการฟาร์มนะครับ ก็ ให้ผลงานมันการันตีตัวมันเองเหมือนที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรา บอกไม่ได้เนาะว่า ID นี้จะได้บูปินเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ผมพูดไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ดวงล้วนๆ แล้วก็ อยู่ที่ เพื่อนในเกมด้วย อันนี้ผมก็ไปเจอ น้องเนาะในเกม ไม่รู้จักกันนะครับ ไม่รู้จักจริงๆ เขาโยนให้มา2ชิ้น ก็ นั่นแหละ มัน22ชิ้นเนาะ ถ้าหักจากที่น้องโยนให้ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีก็20ชิ้นน่ะบูปินนะครับ ก็ถือว่ายังไงก็ฟาร์มได้เยอะอยู่ดีนะครับ มันเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการจัดเลยนะครับ ก็อันนี้งบ 1,000 นะครับ ก็ 10 ชั่วโมงแถม 1 ชั่วโมงก็เป็น 11 ชั่วโมงนะครับ ก็ 11 ชั่วโมงก็ได้ของประมาณนี้ตั้งแต่เลเวล 10 เนาะ จากที่ไม่มีของอะไรก็ได้ของประมาณนี้ ก็เดี๋ยว อีกประมาณ 4-5 วันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวงบ 3,000 ให้ดูนะครับ ตอนนี้คิวจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงบ 3,000 ว่าจะประมาณไหนนะครับ ก็ มาลุ้นกันว่าจะได้บูปินอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่งบ 3,000 อ่ะอาจจะกดใช้บูปินไปก่อนนะครับ เพราะว่าที่เก็บของน่าจะไม่พอนะครับ ผมอาจจะต้องกดใช้บูปินไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะอัปเดตว่า11 ชั่วโมงได้ประมาณไหน แล้วก็กดเรียนบูปินเลย แล้วก็อีก 11 ชั่วโมงได้ประมาณไหน แล้วก็กดเรียนบูปินเลย แล้วก็อีก 11 ชั่วโมงได้ประมาณไหนก็กดเรียนบูปินเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นอ่ะที่เก็บของไม่พอแน่นอนนะครับ มันจะตกอยู่ 33 ชั่วโมงนะ ID นู้นนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ อีกประมาณ 4-5 วันนะข้างหน้า น่าจะจบโปรเจกต์นะครับ 3,000 นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยเนาะ งบน้อยๆนะครับ อันนี้ พูดยาวนิดนึงนะ งบน้อยๆผมก็รับนะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง รับหมดนะครับ ถ้าคุณมั่นใจในตัวผมว่า1 ชั่วโมงมันคุ้มแน่กับเงิน 100 บาทก็ยินดีให้บริการนะครับผมเต็มที่ทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ ยิ่ง ID level เยอะๆ ยิ่งฟาร์มง่ายนะครับ ก็ยิ่งของ ได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะช่องทางการติดต่อในการฟาร์มก็ลิงก์ ใต้ description นะครับเป็นลิงก์ Facebook ส่วนตัวนะครับก็สามารถทักสอบถามกันมาได้ว่าคิวว่างประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คิวจะว่างอีกทีนะถ้าเอาแบบเน้นๆนะก็ประมาณวันพุธพฤหัสนะครับก็ตอนนี้อาทิตย์จันทร์อังคารเต็มหมดแล้วนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะก็ยินดีให้บริการนะครับถ้ามั่นใจในตัวผมก็ เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณมากครับ